สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้นะครับ จะมาพามาดูต้นฝรั่งต้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ถึง4 เดือนนะครับ3 เดือนกว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่า ปลูกฝรั่งนะครับ เราปลูกแบบบ้านๆนะครับ เราไม่ได้ปลูกเป็นสวนเพื่อเอาไปจำหน่ายแล้วปลูกแบบเอาไว้ทาน นะครับ แต่นี่ยังไม่ถึง4 เดือนนะครับ ของผมก็ นะครับ แทบจะได้ผลแล้วก็งามดีนะครับทำที่พี่น้องเห็นอย่างนี้นะครับ วันนี้พามาดูว่านะขั้นตอนว่าผมจะตัดกิ่งแต่งยังไง แล้วก็ให้ดูตรงนี้ครับนี่ครับ เริ่มแล้วนะครับเขาเริ่มได้ผลให้เรานะเริ่มแล้วนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดู แต่ว่าคิดว่า นะครับ คงไม่หลุดแหละนะครับ เพราะว่าลูกเขาโตแล้วเขียวดีนะครับ คงไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ อย่างนี้ก็นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาถุงมานะครับ ถุงกันแมลงมาเริ่มใส่แล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับบางท่าน คอมเมนต์มาว่าปีกว่าเลยนะครับ ปีกว่าเลยนะครับ ถึงจะได้ลูกมันนะครับ ถึงจะได้กินนะได้ทานนะ แต่ของผมนี่ ก็ยังไม่ถึง4 เดือนนะครับ อย่างที่บอกถ้าเรามานะครับ เราก็ตัดแบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ซื้อต้นพันธุ์มา50 บาทนะครับ ตัดเลยครับเนี่ยตัดออกไปเลยตรงนี้นะครับเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต้นเขาจะใหญ่แข็งแรงแล้วก็กิ่งพวกเนี้ยปล่อยให้เขายาวก่อนนะครับ แล้วเราค่อยตัดเขานะครับ เนี่ย นี่เขาก็แตกเป็น2ช่อแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ตัดเขานี่เขาก็เริ่มแตกเห็นไหมครับ นี่แตกเห็นไหมครับ นี่แตกแล้วเห็นไหมที่ผมตัดออก นะครับ ก็เริ่มมาแล้วก็มาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เพิ่งจะได้นะ ยังไม่เดือน นะครับ ซื้อต้นพันธุ์มา50อันนี้ก็ ยังไม่4 เดือนนะครับ แต่ก็เริ่มมีเค้าโครงของการติดลูกให้เห็นแล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หน้าของผมเนี่ยน่าจะไม่เกิน6 เดือน ผมคิดว่าผมน่าจะได้กินลูกนะครับ บางท่านบอกปลูก สมาชิกบางท่านบอกว่าปลูกที่บ้านมันปีกว่าเลยนะปีกว่าเลย อย่างเงี้ยครับให้น้องก็ดูเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยยาวอย่างเงี้ยใช่ไหมดีผมถือกล้องอยู่เลยแป๊บนึงนะผมจะตัดให้ดู อย่างเงี้ยครับเนี่ยผมก็จะแต่งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับมันยาวใช่ไหม กิ่งนี้มันยาวเนาะ เนี่ยเราก็นับดูประมาณนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้ครับเนี่ยให้พ้นช่อเนี่ยพ้นที่เขาติดลูกเนี่ยเราก็ตัดได้เลยครับเนี่ย ตัดตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยครับ ตัดได้เลยครับ เนี่ยครับ ตัดได้เลยนะตัดทิ้งไปเลย เนี่ยครับ ตัดไปเลยเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาเองครับ เราตัดไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องให้เขายาวมากครับ เพราะว่ากิ่งเขาเนี่ย ถ้าเขายาวไปมากเนี่ยนะครับแล้วเวลาลูกเขาไปออกปลายนะมันจะโน้มเดี๋ยวมันจะหักได้นะเราไม่ต้องมาค้ำ นะครับและอย่างเราควบคุมต้นให้เขาเป็นพุ่มด้วยนะครับ แล้วเรายิ่งตัดอย่าลืมนะครับ พอเราตัดหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีแค่กิ่งเดียว พอเราตัดมันจะเป็น2เป็น3ขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะแทงขึ้นมา อย่างเงี้ยครับเนี่ย ครับเนี่ยอย่างเงี้ย กิ่งเนี้ยนะ ผมบังแดดนิดนึงเนี่ยครับ กิ่งเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยกิ่งเนี้ยตัดงี้เลยครับเนี่ยตัดเลยครับเนี่ยตัดไม่ต้องไปเสียดายหรอกครับ เดี๋ยวเขาก็แทงออกมาใหม่ครับนะเขาก็แทงออกมาใหม่ นี่ก็เหมือนกันครับ เรานับเลยครับเนี่ยนับกะเอานะครับ เนี่ย กะเอานะครับ เนี่ยเราก็ตัดยอดนี้ไปก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ ตัดไปเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายอย่างเงี้ยครับผมตัดไปแล้วรอบหนึ่งเห็นไหม เขาก็แตกซ้ายฝานะครับแล้วก็แตกนี้เท่ากับได้เพิ่มมา3กิ่งจากเราได้กิ่งเดียวนะครับเนี่ยเราได้เพิ่มมา3นะ จริงๆแล้วอันเนี้ยมัน ก็ยาวไปด้วยนะตั้งแต่แรกนะครับยาวไปด้วย ผมจะตัดเรื่อยๆครับผมจะตัดเรื่อยๆ เนี่ยครับอย่างนี้ก็ตัดเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับอย่างเงี้ยตัดเลยนะ เนี่ยตัดไปเลยครับเนี่ย เราไม่ให้เขายาวมากนะเราต้องคุมเขา แต่ถ้าไหนมันติดลูกนะครับติดดอกติดลูกเนี่ยติดดอกตรงที่ช่วงที่เราจะตัดผิดเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้เขาติดไปก่อนนะแล้วเราค่อยตัดอย่างเงี้ยครับนี่ผมก็ตัดไปเห็นไหมมันก็ เห็นไหมครับเขาก็แตกแล้วเขาก็ติดเลยเห็นไหม นะครับติดลูกแล้วก็น่าจะได้กิน อันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าฝรั่งผมยังไม่4 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็สูงอยู่ประมาณเมตร 20แล้วกันนะประมาณเมตร 10เมตร 20เมตร 20อะครับเนี่ยประมาณเมตร 20เนาะเกือบถึงหน้าอกผมนะ เกือบถึงหน้าอกผมนะครับเนี่ยประมาณเมตร 20นะครับเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยผมไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้ใช้เคมีอะไรนะครับ จะซื้อมาต้น1,050 บาทนะครับไม่ได้เพาะอะไรเองนะครับคือซื้อจากตลาดมา50 บาทนะครับที่เขาปลูกมาแล้วมันจะยาวนะครับแบบนี้ครับมันจะยาวขึ้นมาประมาณนี้ครับเนี่ย ยาวขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับจากมือผมเนี่ยแล้วผมก็ตัดออก ก็แบบเดียวกันแบบนี้ครับผมก็ตัดออกอย่างนี้ผมก็จะตัดนะครับเนี่ย ผมก็จะตัดนะไม่ปล่อยให้ยาวนะครับ เนี่ยก็จะตัด เนี่ยตัดออกไปเลยครับเนี่ยยอดเนี่ยตัดออกไปเลยครับพอรากเขาเดินแล้วอ่ะถ้าเขาเห็นว่าแตกแล้วถ้าเราเห็นว่าแตกแล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับ ถ้าเรายิ่งตัดเดี๋ยวเขาจะเป็นพุ่มแบบนั้นครับเห็นไหมเป็นพุ่มอย่างนั้นแล้วเขาจะสวยแล้ว ทีนี้ต้นลำต้นตรงนี้ลำต้นตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะอวบขึ้นมา ใหญ่ น้ำเลี้ยงเขาก็จะดีแล้วเขาก็จะไปเดินเลี้ยงกิ่งก้านสาขาเขาได้ดีนะครับในทีเนี้ยเขาติดดอกนะสมบูรณ์ เขาก็จะติดลูกแต่ถ้าดอกไม่สมบูรณ์มันร่วงหมดครับร่วงหมด ตอนนี้คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับก็แค่ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เป็นฮอร์โมนนมสดแค่นั้นเอง เวลาเขาติดดอกแล้วถ้าสมมติว่าเราจะเอาผลแล้วนะอย่างเงี้ยเริ่มติดลูกหนึ่งแล้วใช่ไหมครับถ้าแข็งแรงดีนะ เดี๋ยวผมก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดแล้ว คือให้เขาติดดอกนะเร่งเขาละ แล้วเราจะได้ผลไวนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นมสดนะครับเพราะว่าใช้แต่ไม่ใช้ฮอร์โมนนมสดใช้แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะว่าผมจะรอให้ต้นเขาแข็งแรงนะ ผมจะตัดไปเรื่อยๆให้เป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยเขาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเริ่ม จะติดลูกให้เรากินแล้วอย่างที่เห็นเมื่อกี้ติดมาแล้ว1ลูกนะครับ ก็น่าจะผมคิดว่าน่าจะไม่ร่วงแล้วนะครับก็ผมจะปล่อยนะลูกนี้ปกติผมจะให้เขาหลุดไปเองผมจะเด็ดนะไม่เอา เพราะว่าผมถือว่าต้นเขายังไม่แข็งแรงนะเนี่ยครับเนี่ย นี่ก็ลูกใหญ่แล้วล่ะ เท่านิ้วโป้งได้เกือบนิ้วโป้แล้วครับ เกือบนิ้วโป้แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวต้องใส่ถุงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะผิวมันจะไม่สวย เราเอาไว้ทานเองแล้วก็ซื้อถุงมานะครับ ถุงสวมใบละ3 บาทครับ เนี่ยครับผมก็วันนี้ครับวิธีปลูก แล้วก็ดูแล ฝรั่งแบบบ้านๆนะครับ แบบบ้านๆของเราเองไม่ได้ ใช้เคมีอะไร แล้วก็ไม่ได้เป็นปลูกเพื่อจำหน่ายเราปลูกเอาไว้ทานนะครับ เห็นไหม ปลูกแบบบ้านๆนะครับ แต่ติดดอกดี ติดผลแล้ว ตั้งแต่ยังไม่4 เดือนเห็นไหมครับ ฝรั่งกิมจูมีประโยชน์มากนะครับ ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ข้อมูลแก่ท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ มีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ผมก็ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ